สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมา ให้ดูนะครับทิ้งไอน้ำมันเครื่อง แสนกิโลอาการเป็นยังไงครับนะ แสนกิโลทิ้งไอนะครับ อะไรมันเข้ามาวะเนี่ย ก็102,947 กิโล นะครับ ทิ้งไอน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทิ้งมาตั้งแต่ป้ายแดงๆนะครับ นะ ทิ้งลงพื้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อึบเนี่ยที่ผมลงคลิปผมก็ลงคลิปไปแต่อุ้ยร้อน นะครับ ก็มีคน สอบถามว่ามันจะเป็นอะไรไหม นะครับแล้วก็ ใส่ท่อแทนแคท นะครับ ท่อแทนแคทก็ ท่านใดสั่งซื้อมาก็ได้นะครับ ท่อแทนแคทก็ ว่ามีผลเสียอะไรไหม นะครับ ก็อย่ามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดแปลก ประการอะไรไหม นะครับ เสียงเครื่องก็เงียบดีนะครับ เฟืองคันนี้เฟืองท้าย 3.3 นะเดี๋ยว มีเวลาอย่าผมไปไล่ให้ดูวิ่งดีมากประหยัดด้วยนะครับ อัตราเร่งก็ดีอยู่นะครับ ก็อย่าไปฟังเสียงเครื่องข้างนอกกันนะครับ ก็เสียง ก็ปกตินะครับ เสียงนิ่มมาก พัดลมก็แรงดี ควันไม่ไหล แน่นนะครับ ไม่ไหลนะ เปิดฝาให้ดูเลย นะครับ ไม่มีควันเลย นะครับเครื่องดีมากครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ทิ้งมาแสนกว่าโลก็ปกติอยู่ไม่มีอะไร ควันก็ออก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรต่อเครื่องยนต์ ผมก็ลงคลิปไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นสวยงามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ